ตีนไก่ ตีนไก่ สิซั่วตีนไก่ใส่ขนมจีน เส้นโซเม็ง ต้มไปเปื่อย เปื่อยไปแล้ว เอาแบบว่าเปื่อยๆ เลยนะ เส้นโซเม็ง นี่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วนำ กับใบหอมเปรย์ ลองเฮ็ดเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นรสชาติอิหยังนะ บ่เคยใส่จักเทื่อเด้ ข้าวคั่ว เป็นตาเผ็ดปะ <laughs> แดงแดง พริกป่นเบิดนะ ซื้ออันพริกป่นแบบนี้มากินเอา พริกป่นมันเบิด ของญี่ปุ่นแบบนี้ แบบนี้ก็คือบ้านเฮาเด้ มันก็เผ็ดคือกัน พริกป่น นี่หาบ่พ้อก็บ่ฮู้ คิดว่ามันยังอีกอยู่ถุงหนึ่งนี่ล่ะ พอสิเฮ็ดกินแล้วหาบ่พ้อ ของมันหลาย เดี๋ยวยำกันเด้อจ้า มาซั่วนำกันเด้อมื้อนี้ ตีนไก่ โอ้ หอมกรุบละ ไหม้แล้วมั้ง ไหม้แล้วมั้ง คุณเธอ คุณเธอไหม้แล้ว ปิดก็พอดีละ ไปเลย เอาแบบห้อยๆ อย่างนี้ โอ้ ถือพลาสติกเหี่ยวแตบแซบเลย เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง มัวแต่คุยโทรศัพท์ เส้นจนว่าอืด มื้อวานนั่น หมาอยู่เฮือน นางขาวกับอันบอนไซอีผีดิบ กัดกัน
ที่เอิ้นผีดิบเพราะหยังบ่ มันกินไก่น้อยแหม ตอนมันเป็นเด็กน้อยน้อยๆ กินไก่ดิบแหม
เดี๋ยวโตนอันเอาไปไว้พุ้น เดี๋ยวไปซื้ออันตาข่ายมา อ้อมไว้ใต้ตารางเถียงนาน้อยข้างบ้าน ให้เพิ่นอยู่นั่น เอากลับ เอาตอนนี้ต้องเอาไปไว้พุ้นซะก่อน กะซั้นถืกนวลอีก แต่เดี๋ยวโตนเพิ่นมื้อวานนี่ เกือบตาย นอนแดงๆ อยู่ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นัวๆ นำกัน กินก็บ่ค่อยแซ่บดอก เป็นห่วงหมา ย้านหมาเพิ่นนั่น นี่ ได้ให้เพิ่นไปซื้อด่างมา ซื้อตาข่าย อิหยังก็เขาเอิ้น ลวดนะ ตาข่ายลวด มาอ้อมใต้เถียงนาน้อยข้างบ้าน แล้วก็อัน เอาไปไว้ มื้อนี้อันย่างไส้กรอก ลืมสูตร บ่ได้เฮ็ดโดน มันบ่แม่นอะ <laughs> มันบ่แม่นเนาะ มันใส่วุ้น ปกติสิมีอันอีกแบบหนึ่งน่ะ สิเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง พอดีอันของบ่มีครบนะ ก็เลยได้มาจั่งซี้ เคยเฮ็ดแบบใดมันก็ต้องแบบนั้นเนาะ มันจั่งสิตามตัวเจ้าของ แซ่บ ตีนไก่ ตีนไก่ ยำตีนไก่ ยำใส่ขนมเส้น กินต่อกันเด้อจ้า กินให้แล้วก่อน เดี๋ยวมันสิอืดหนักกว่านี้อีก ผักเก่าเด้นี่ ผักเก่า บ่มีขาตั้งกล้อง อัดจากกล้องอยู่เฮือนเด้นี่ กล้องอยู่ในบ้าน อัดเอาในกล้องในบ้านมาอันนี้วิดีโอ ตัดอันคลิป เดี๋ยวสิได้ไปหาซื้อขาตั้งกล้องที่เพิ่นสูงๆ จักหน่อยนะ เอามาตั้ง แต่ก่อนมีอยู่แต่โตที่อันจับโทรศัพท์นะ มันบ่มี โตใหญ่มันมีอยู่สองโต โตน้อยว่าแต่ให้พี่เขาไปแล้ว ว่าแต่โตใหญ่อีกโตหนึ่ง อันโตที่มันอันแนวล็อกโทรศัพท์นะ มันบ่มี ต้องไปซื้อมาใหม่ก่อน เฉพาะโตล็อกโทรศัพท์นะ มันเลยบ่ค่อยชัดเนาะ
นั่งกินคนเดียวทุกมื้อเด้ หิวข้าว สั่วสิได้กินข้าว ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันแล้วซะก่อน ตีนไก่ก็ต้มแข็งไปเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวสิได้ต้มใหม่อีกอยู่ ให้เพิ่นอ่อนๆ น่ะ นิ่มๆ นะ ค่านั่งกินจั่งสิอิ่มฮอดมื้อแลงพู้นเด้นี่ มื้อแลงบ่กินข้าวเด้นี่ เพราะว่าขนมจีนนี่สามมัดแหม อิ่มฮอดมื้อแลงทั้งผักอีก ยามมื้อแลงก็อิ่มเท่านั้นแหละ บ่กินข้าวแลงนะ เพราะนี่กินก็สวยแล้ว สั่วสิได้กินต้องพานางไปขี้ไปเยี่ยว เพราะว่าพ่อเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดงานนะ ทรงผมทรงนี้หน้าใหญ่เนาะ บานเทอเลย <laughs> มีคนบอกว่าตลกดีว่าซั่น ทรงผมว่าซั่น มีคนคอมเมนต์มาเนาะ ตลกดี มันก็สิตลกคือเขาเจ้าว่าอีหลีนั่นเนาะ หน้าบานเทอเลยอยู่ มาเด้อจ้า กินนำกันแซ่บๆ
เริ่มอืดแล้ว เริ่มสิบ่ไหวละ กินหลายแล้วนะ ขนมเส้น เส้นโซเม็งนี่สามมัดเนาะ ต้ม
ค่าเป็นน้ำยาขนมเส้นนี่สามมัดก็เอาอยู่เด้ ว่าได้กินทุกเทื่อก็สามมัดละ เว้าแล้วสิเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกิน